ปิดท้ายที่ความพร้อมของเจ้าสดฉัตร์ชัย บุตรดีครับนักชกรุ่น 52 กิโลกรัมที่เข้าร่วมแข่งขันโอลิมปิกเกมเป็นสมัยที่ 2 และหวังทำผลงานให้ดีที่สุดหลังจากเก็บเกี่ยวประสบการณ์มาอย่างโชกโชนติดตามได้ในช่วงเชียร์ไทยสุดใจครับ
ส่งใจไปซ้อมฝากใจไป
สนับสนุนโดย การกีฬาแห่งประเทศไทย
ครับก็ครั้งนี้ก็เป็นการไปโอลิมปิกครั้งที่2ของผมแล้วครับก็หลังจาก ผ่านการคัดตัวแล้วตอนนี้ก็มุ่งมั่นอยู่กับแมตช์โอลิมปิกเพียงอย่างเดียวครับผมก็พยายาม ตั้งใจฝึกซ้อมครับตอนนี้ก็ซ้อมกันอย่างเต็มที่ครับไปที่คิวบาก็ได้เทคนิคอะไรใหม่ๆครับเพราะว่าดูเหมือนกับว่าเขาซ้อมกันยังไงเทคนิคการ ต่อยเขาทำกันยังไงครับก็ได้เยอะครับผมคงจะเป็นคิวบากับไอร์แลนด์นะผมดูว่าสองชาตินี้น่ากลัวครับ โดยส่วนตัวของผมแล้วเนี่ยผมว่าผมยังขาดในเรื่องของการป้องกันตัว นอกนั้นผมว่าผมก็โอเคแล้วครับคือตอนนี้ก็เน้นเรื่องการป้องกันตัวให้มากที่สุดแล้วก็การเข้าทำแล้วก็มีการต่อยหมัดชุดให้ได้มากที่สุดครับผมก็จะพยายามฝึกตรงนี้ให้เกิดความชำนาญครับ อยากจะฝากถึงพี่น้องชาวไทยครับผมช่วยเป็นกำลังใจให้กับ ทีมมวยสากลสมัครเล่นของพวกเราด้วยนะครับจะทำหน้าที่ดีที่สุดครับผม ครับ
เป็นกำลังใจกับเจ้าสดฉัตร์ชัย บุตรดีด้วยนะครับ และอย่าลืมครับ ร่วมส่งแรงใจเชียร์ทัพนักกีฬาทีมชาติไทยได้ทาง SS ครับที่หมายเลข 4111900 ข้อความให้กำลังใจของท่านจะปรากฏบนหน้าจอทุกช่วงข่าวกีฬา หรือว่าทางแฟนเพจเชียร์ไทยสุดใจครับ รวมถึงแฮชแท็กเชียร์ไทยสุดใจด้วยนะครับ อย่าลืมส่งกำลังใจมาเยอะให้กับนักกีฬาไทยของเรานะครับ ทั้งหมดที่